นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจาก
ธรรมสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการตามรอยธรรมค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเราก็ยังมาติดตามกันนะคะในเรื่องของธรรมคีตาค่ะแต่เราย้ายนะคะจากลานหินโค้งมาสู่ที่พระอุโบสถของวัดปัญญานันทารามค่ะอีกบรรยากาศหนึ่งซึ่งก็อยู่ในงานบุรพาจารย์หลวงพ่อปัญญาทันทภิกขุค่ะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ทำให้ญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมนะคะมีการได้เปลี่ยนบรรยากาศในการศึกษาธรรมเรามาศึกษาธรรมกับบทเพลงกันค่ะ และวันนี้ก็เช่นกันนะคะที่ได้รับความร่วมมือจากนักร้องศิลปินหลายๆท่านด้วยกันค่ะที่มาร่วมกันใช้เสียงเพลงในการเผยแผ่ธรรมะค่ะเรามาเริ่มต้นด้วยนักร้องชุดแรกเลยนะคะกมลพรคำขานค่ะเธอคนนี้มีดีกรีในการประกวดร้องเพลงหลายเวทีด้วยกันค่ะมาฟังเสียงเพราะๆของเธอนะคะจาก2บทเพลงแล้วก็ต่อด้วยคุณนันพัฒน์รุนพลค่ะนักร้องรางวัลพระพิฆเนศทองพระราชทานค่ะ
ขอจงเจริญสุข ยิ่งด้วยพระพุทธคุณ ขอจงเจริ ญสุข ยิ่งด้วยพระพุทธคุณ ขอจงตั้งจิต อธิษฐาน เจริญศีลธรรมการอันประเสริฐ สุขเกิดบารมีธรรม ยิ่งยอดสงบล้ำ ยามภาวนา ด้วยอานิสงส์ผลบุญ พระพุทธคุณ เลิศลา พุทธบูชา คุณความดีนำพา เปิดดวงตาเห็นธรรม แสงทองส่องมา ทั่วท้องทุ่งนาอาราม พื้นดินชุ่มน้ำไม้งามแตกช่อสวัย หน้าแล้งไม่แล้งเพราะมีแรงใจ ชาวนาหน้าใส ทำไมอย่างที่พ่อสอน สานใจด้วยกัน ขยันสู้งานเต็มที่ แหลมทองถิ่นนี้ทรัพย์มีมากแท้แน่นอน โอ้ฟ้า ประทานพ่อมาคุ้มพร ย่ำบาทมาสอนแนวแกล้งดินเพื่อถิ่นแดนไทย น้ำหนึ่ง ดินสามตามพ่อบอก ผลิตดอกออกผลด้วยทฤษฎีใหม่ น้ำหนึ่งใจเดียวนะลูกไทย พ่อสอนไว้ ให้รู้รักสามัคคี พื้นดินถิ่นไทย จะมีที่ไหนเทียมเท่า ควานทองถิ่นเราใต้เงาร่มบารมี ลูกน้องบังคมสองสะดุดี บ้านของพ่อนี้คุ้มชีวีลูกไทยทุกคน น้ำหนึ่งดินสามตามพ่อบอก ผลิตดอกออกผลด้วยทฤษฎีใหม่ น้ำหนึ่งใจเดียวนะลูกไทย พ่อสอนไว้ ให้รู้รักสามัคคี พื้นดินถิ่นไทย จะมีที่ไหนเทียมเท่า ควานทองถิ่นเราใต้เงาร่มบารมี ลูกน้องบังคมสองสะดุดี บ้านของพ่อนี้คุ้มชีวิต ลูกไทยทุกคน
ค่ะโอ้โหพลัง
สักกี่ครั้งที่ความฝัน พันแปรเปลี่ยนหล่นหลุดมือล่องลอยเลวไป พร้อมกับความสุขเคยมีหวังตั้งใจ ที่ถูกพรากไปกับตา ตราบที่ยังมีลมหายใจอยู่ก็จะสู้สุดลมหายใจ กายจะสิ้นเรี่ยวแรงแต่หวังนั้นยังไกล ก็ใจนี้มันไม่ยอม ล้มกี่ครั้งหวังพังได้กี่หน ให้มันรู้ไป ใครถอยแต่ต้องไม่ใช่คนนี้ที่จะยอมก้มหัว ให้ชะตาตราบโลกยังคงมีเสียงดนตรีเพื่อผู้คนยังมีหัวใจ ฟ้าบรรเล งบทเพลง สุขทุกข์เคล้ากันไป ให้ยอมแพ้ไม่มีวัน
คุณแอดเป็นโรคไตวายนะคะ ขั้นแบบขั้นหนักอะค่ะต้องไปฟอกไตทุกๆระยะสุดท้ายนะคะแต่ว่าไม่ย่อท้อเมื่อวานเพิ่งไปฟอกไตมา
ระยะสุดท้าย สำหรับคนที่ สนใจ ล้มกี่ครั้งหวังพังได้กี่หน ให้มันรู้ไป ใครถอยแต่ต้องไม่ใช่คนนี้ที่จะยอมก้มหัว ให้ชะตา ตราบโลกยังคงมีเสียงดนตรีและผู้คนยังมีหัวใจ ฟ้าบรรเลงบทเพลงสุขทุกข์เคล้ากันไป ให้ยอมแพ้ไม่มีวัน ฟ้าบรรเลงบทเพลงสุขทุกข์เคล้ากันไป ให้ยอมแพ้ไม่มีวัน กล้าหยัดยืน ไม่เคยท้อใจ มุ่งไป ด้วยความใฝ่ฝัน จุดหมายยังชัดเจนคงมีสักวัน บนยอดเขาสูงชันต้นกล้านั้นจะเติบโต แดดส่องฟ้าลมฝนพัดพามาเพิ่มพลัง บนยอดเขาสูงชันแงนมองไว้ทุกวันฝันให้ไกล สู้สุดใจ เดินไปพร้ อมกัน มุ่งสู่ฝัน ไม่เคยหวั่นไหว ไม่ท้อ ไม่รั้งรอท่องไว้ในใจ หนทางจะแสนไกล ยังมีลมหายใจไม่ยอมสิ้นแรง แดดส่องฟ้าลมฝนพัดพามาเพิ่มพลัง บนยอดเขาสูงชัน แงนมองไว้ทุกวันฝันให้ไกล
และช่วงเวลาต่อไปนี้นะคะเป็นช่วงเวลาพิเศษค่ะที่เราได้รับความเมตตานะคะจากท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ปิติพลังวชิราหรืออีกชื่อหนึ่งว่าคุณหมอธรรมที่วัดนารารัตน์วันชัยนะคะซึ่งท่านเป็นทั้งคุณหมอเป็นทั้งอาจารย์ที่ให้ความรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพวันนี้ก็ได้มาร่วมกันใช้เสียงในการบรรยายธรรมด้วยค่ะในบทเพลงที่ชื่อว่าทางเลือก
ทางที่ก้าวเดินทุกวันเรื่อยมา สิ่งที่เสาะหา ไว้เป็นเป้าหมายฝันจะเล็กๆหรือแสนยิ่งใหญ่ สำคัญแค่ไหน ที่ไขว่คว้ากัน ใช่อย่างที่ใจ คิดไว้หรือเปล่า เส้นทางที่เราเคยเฝ้าใฝ่ฝัน เดินอย่างมั่นคง ด้วยความมุ่งมั่น หรือเพียงปล่อยมัน ไว้กับชะตา สิ่งที่เรามีไว้เท่ากันคือสิทธิ์จะฝัน และเวลา ส่วนทางเลือกนั้นสำคัญที่ว่า เลือกด้วยศรัทธาหรือแค่ถูกใจ ขึ้นอย่างมั่นคง ลงให้สง่ายืนสู้ปัญหา กล้าเดินต่อไป ทำสิ่งที่ดี เลือกทางที่ใช่ เป็นอย่างภูมิใจ เพราะได้เลือกเอง ทางที่ก้าวเดินทุกวันเรื่อยมา สิ่งที่เสาะหา ไว้เป็นเป้าหมายฝันจะเล็กๆหรือแสนยิ่งใหญ่ สำคัญแค่ไหน ที่ไขว่คว้ากัน ใช่อย่างที่ใจ คิดไว้หรือเปล่า เส้นทางที่เราเคยเฝ้าใฝ่ฝัน เดินอย่างมั่นคง ด้วยความมุ่งมั่น หรือเพียงปล่อยมัน ไว้กับชะตา สิ่งที่เรามีไว้เท่ากันคือสิทธิ์จะฝัน และเวลา ส่วนทางเลือกนั้นสำคัญที่ว่า เลือกด้วยศรัทธาหรือแค่ถูกใจ ขึ้นอย่างมั่นคง ลงให้สง่ายืนสู้ปัญหา กล้าเดินต่อไป ทำสิ่งที่ดี เลือกทางที่ใช่ เป็นอย่างภูมิใจ เพราะได้เลือกเอง
เธอ จะมัวรอรักจากใคร เมื่อเธอ ไม่เคยรักใคร เลย คอยแต่สิ่งที่ไม่มีจริงแล้วเมื่อไร เราจะพบเจอ ใจ อยู่ที่ไหน เราเอ่ยล่องลอยไปแสนไก
แต่ว่ายังคอยหวังเรื่อยไป อยากเจอคนรู้ใจ ตัวเอง เมื่อเราไม่รู้ ใครเล่าจะรู้ เข้าใจถึงใจเรา ดังว่าคอยวิ่งไล่จับเงา ที่ไม่มีวันไขว่คว้า มาครอง แม้ กลับมาหาความจริงทุกสิ่งเห็นเป็นภาพมายา ใจ หากมีรักเมตตาจงอภัยให้เขา และตัวเอง เมื่อเราไม่รู้ ใครเล่าจะรู้ เข้าใจถึงใจเรา ดังว่าคอยวิ่งไล่จับเงา ที่ไม่มีวันไขว่คว้า มาครอง แม้ กลับมาหาความจริงทุกสิ่งเห็นเป็นภาพมายา ใจ หากมีรักเมตตาจงอภัยให้เขา และตัวเอง เลิกถามว่าใคร ผิดตรงไหน กลับมาหาใจของเรา เลิกคิดครองหัวใจใครเขากลับมาเข้าใจ รู้จักตัวเอง
หมดใบไม้ใบหญ้านั่นก็สอนธรรมะบางคนมองก็เดินผ่านเขียวดีบางคนเห็นใบไม้ร่วงใบไม้หล่น แต่บางคนเห็นสองชั้นมองเห็นธรรมดูสิใบไม้ใช่ว่าใบไม้เหลืองอย่างเดียวเมื่อไหร่ที่มันหล่น ร่วงหล่นก่อน ใบไม้อ่อนก็หล่นได้ลมพัดตกได้ชีวิตคนก็เหมือนกันดูสิสิ่งเดียวกันแต่การมองแตกต่างกันแล้วเพราะฉะนั้นท่านจึงสอนเรื่องของโยนิโสมนสิการ การ พิจารณาโดยแยบคายมัน มาพิจารณาก็จะเกิดประโยชน์ ส่งท้ายก่อนกลับนะทุกท่านอย่าลืมของติดไม้ติดมือเป็นชุดหนังสือในเข่ง ชุดนี้โยมมันจะมีอยู่ 2-3 เล่มแล้วก็มีกระป๋อง ขอให้ทุกท่าน เรียกว่ามีความสามารถเพราะแคนในความสามารถ ดีบุกโยม ความดีบุกทันทีลุยเลยเนี่ยดีบุกและสุดท้ายถือให้ดีอย่าให้ตกกระป๋องเป็นอันขาดและท่านจะมีความสุขโชคดีทุกท่านเจริญในธรรม
ค่ะแล้วก็เพลงสุดท้ายนะคะที่เราจะร้อง ให้ทุกคนฟังก็คือเพลงรักเธอเสมอประเทศไทยค่ะก็เชื่อว่ากิจกรรมดนตรีบำบัดหรือกิจกรรมธรรมคีตาของเราตรงนี้นะคะก็จะนำมาสู่การผนึกกำลังด้วยความรู้รักสามัคคีมีน้ำหนึ่งใจเดียวกันแล้วก็นำพาประเทศของเรานะคะไปสู่ความสงบสุขมีสันติสุขและสันติภาพด้วยเสียงเพลงอันไพเราะแล้วก็จิตใจที่ดีงามร่วมกันค่ะ
ครับก็
กี่คำบรรยายที่พร่ำเพ้อ แม้กวีเลิศเลอกี่ร้อยพัน
ยังไม่อาจจะเปรียบเปรยเรียงถ้อยคำจำนั้น เทียบได้เสมอ ดังใจ
รักเธอมากมายเกินพันนา รักปานแก้วตาก็ยังน้อยไป จะไม่มีวัน แปลเปลี่ยนพันใจ แม้ชีพสิ้นสลายรักมันคง
รักเสมอรักเธอเสมอ รักเสมอ
รักเธอเสมอประเทศไทย อยู่ร่วมฟ้าร่วมดินเดียวกัน ไม่ลืมสายสัมพันธ์รักสามัคคี ความหมายสีธงไตรรง ยึดมั่นรวมใจ
แม้ว่ามีใคร คิดแยกเรา ร้อยรักรวมเข้า ชาติเชื้อไทย
น้ำหนึ่งใจเดียวหนึ่งเดียวเนื้อดวงใจ รักเธอเสมอไทยไว้มั่นคง
รักที่มากมายเกินพันนา รักด้วยชีวาเลือดเนื้อเชื้อไทย จะไม่มีวัน แปลเปลี่ยนพันใจ แม้ชีพสิ้นสลายรักมันคง
รักเสมอรักเธอเสมอ รักเสมอรักเธอเสมอประเทศไทย เกิดร่วมฟ้าร่วมดินเดียวกัน ไม่ลืมสายสัมพันธ์รักสามัคคี ความหมายสีธงไตรรง ยึดมั่นเป็นไทย
ไม่ยอมให้ใคร คิดแยกเรา ร้อยรักรวมเข้า ชาติเชื้อไทย
มันหนึ่งใจเดียวหนึ่งเดียวเนื้อดวงใจ
รักมั่นเสมอไทยไทยมั่นคง
รักเสมอไทยไทยดำรง
นอกจากเสียงเพลงจะให้ความสุขความบันเทิงในการรับชมรับฟังแล้วนะคะ ยังมีธรรมะอยู่ในบทเพลงด้วย ถ้าเราตั้งใจฟังดีๆ แล้วก็เช่นเดียวกันกับที่พระอาจารย์ท่านได้บรรยายในแต่ละช่วงของบทเพลงนะคะ ว่าเราสามารถที่จะได้ธรรมะจากตรงไหนบ้างที่จะนำมาใช้กับชีวิตประจำวัน หรืออย่างน้อยที่สุดในขณะที่เราฟังเพลงเพราะๆนะคะ เราก็จะได้เพลิดเพลิน แล้วก็มีความรู้สึกเบิกบานใจ ซึ่งความเบิกบานใจนี้นะคะก็ทำให้ใจของเราใสๆแล้วก็มีอานิสงส์ผลบุญอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะก็หวังว่าวันนี้จะเป็นวันอีกวันหนึ่งที่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมมีความสุขกับรายการตามรอยธรรมของเราค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าในเวลาเดียวกันนี้นะคะก็ยังเป็นช่วงเวลาของธรรมคีตะเช่นกันสามารถติดตามชมย้อนหลังได้ทาง www.zentvonline.com 24 ชั่วโมงค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ขอบคุณการติดตามรับชมของทุกท่านค่ะธรรมะสวัสดีค่ะ